สวัสดีค่ะสล่าร้อยแปดวันนี้นะคะ เราจะพาท่านมาชมกับการแกะสลักไม้นะคะ ซึ่งเราจะพามาชมตั้งแต่การทำไม้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็คือบุษบกนะคะ รวมไปถึงทำมาตรโต๊ะหมู่บูชานะคะ วันนี้เราจะพาไปชมตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการเลยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนในการแกะสลักไม้นะคะ จากสลาซึ่งใช้เครื่องมือเป็นเครื่องมือพื้นบ้านโบราณเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่วกับค้อนนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องมือที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับการแกะสลักแบบดั้งเดิมโบราณเลยนะคะ ที่สลาจะใช้กันนะคะ ซึ่งอันนี้เรียกว่าสิ่ว แล้วก็นี่คือค้อน ซึ่งจะใช้ได้หลายขนาดมากๆ มีตั้งแต่เล็กขนาดนี้นะคะที่เห็นแล้วก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใหญ่ๆไปจนถึงขนาดนี้แล้วก็ขนาดนี้นะคะ ค้อนก็มีหลายขนาด ขนาดเล็กมาจนถึงเท่านี้เลยนะคะ งานฝีมือล้วนๆเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กับสลานรงค์นะคะ ซึ่งคำว่าสลาในภาษาเหนือนะคะ ก็คือคำว่าช่างนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นในการสัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สลานรงค์นะเจ้า
ใช่ครับ
เจ้าวันนี้เดี๋ยวอยากจะขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยเกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการในการทำบุษบกเจ้าว่า
ครับ
โดยปกติแล้วการที่เราจะทำบุษบกขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากอย่างพ่องเจ้า
ครับผม ครับเริ่มต้นก็มีแบบ ตาม ลูกค้าเพิ่นสั่งมานะครับ
เจ้าจะต้องทำตามแบบของเปิ้ลก่อนต้องมีแบบก่อนเจ้า
นะครับ ทำตามแบบ ใช่ครับ ครับหลังจากนั้นนี่ก็ เตรียมไม้นะครับเตรียมไม้ไว้แล้วก็นำมาใส่มารีดนะครับมาเป่านะครับ
เจ้า เจ้า
แล้วก็ เข้าเครื่องผ่าเลยเขาได้ตามขนาดที่เราต้องการจะประกอบนะครับแล้วก็เริ่มประกอบอะครับ
เจ้า เจ้า
เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ
เจ้าคือเราจะต้องมีแบบก่อน
ใช่ครับ
ต้องมีขนาดตามที่ลูกค้าต้องการก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราถึงจะทำออกมาเป็นชิ้นงานได้เองเนาะเจ้า
ครับผมใช่ครับครับผม
ซึ่งชิ้นงานหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วมันจะใช้เวลาในการทำเมินมากใดอะเจ้า
แต่ละชิ้นแล้วแต่ก็ ใหญ่น้อยว่านะครับเนาะถ้าหลังน้อยๆนี่ก็ใช้เวลาแบบเมินนะครับ ประมาณอาทิตย์ก็เสร็จกลางๆขึ้นมาก็ประมาณสักเดือนนะฮะถ้าใหญ่สุดก็ถึง3
โอ้โห
เดือนเลยครับ
โหแสดงว่าใหญ่ใหญ่มาก
3 เดือน ครับใหญ่
กว่ามันจะเซตออกมาในแต่ละขั้นตอนนี่มันใช้เวลามากๆเลยนะเจ้า
ครับใช้เวลามาก
งานฝีมือทั้งนั้นแล้วก็สลาเฉพาะทางเท่านั้นตัว
ครับผมใช่ ครับผมใช่ครับ
เจ้า
นะฮะ
เดี๋ยวอย่างใดเดี๋ยวจะต้องขอสลาปาชม ขั้นตอนตัวนะเจ้า
ครับผมครับได้ครับ
เจ้า
<laughs> ดี
สำหรับตรงนี้นะเจ้าจะเป็น ชิ้นส่วนไม้น้อยๆมันก็เจ้า
ใช่ครับนี่คือไม้ส่วนที่เราผ่าแล้วก็ใส่มาเรียบร้อยตัดมาพร้อมประกอบแล้วครับ
เจ้า เจ้าอ๋อแล้วคือเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราเอาไปประกอบเป็นชิ้นเล็กๆแล้วหลังจากนั้นก็
ครับผม ครับผม
เอาไปสลักต่อมันก็เจ้า
ก็ ใช่ครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปประกอบถ้าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เจ้า
แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นี่ก็คงต้องแกะสลักก่อน
เจ้า
ครับผม
อ๋อขึ้นมาประกอบเป็นชิ้นงานก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาชิ้นส่วนเล็กหมูเนี่ยไปประกอบเป็นงานใหญ่อีกทีนึง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะได้ไปดูในขั้นตอนต่อไปนะเจ้า
ได้ครับ
สำหรับตรงนี้นี่จะเป็นชิ้นส่วนที่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เจ้าหลังจาก
ครับใช่ครับ ส่วนนี้นี่คืองานที่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะแกะสลักครับ
อ๋อเจ้าคือจะประมาณเนี้ยแต่ว่ามันจะมีลวดลายของมันอยู่ตรงในแหมมันก็เจ้า
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าขนาดนี้ส่วนใหญ่จะนำไปประดิษฐานพระพุทธรูป
ครับผม
แล้วก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนี่มันก็เจ้า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนการแกะสลักแล้วก็ประดับตกแต่งต่อไป
ครับ ใช่ครับ
โอเคเจ้า
หลังจากแกะสลักเสร็จก็ไปให้ช่างคัดนะครับพอคัดเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะต้องมาให้ช่างสี
อ๋อเจ้า
นะครับ ทำเป็น
แกะสลักก่อนคัด
ตอนเป็นตอนใช่ครับผม
สี
ครับผม
แล้วก็ประดับ อย่างอื่นแฮมก็จะ
ลงรักปิดทองแล้วมาติดกระจกทีหลัง
ติดกระจกขั้นตอนสุดท้ายเลย
แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราถึง
หลายขั้นตอนเหมือนกัน
หลายขั้นตอนครับ
เจ้างานฝีมือสวยงามเจ้า
<laughs> ครับผมใช่ใช่ครับ ครับบุษบกหลังนี้หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับแล้วก็เอามาให้ช่างแกะสลัก นะครับพอแกะสลักเสร็จแล้วก็มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะฮะเป็นตกแต่ง
เจ้า
ตัว ห้องกระจังนะครับแบบนี้
เจ้า
ลายดอกลายเครือแบบนี้เอามาประกอบอีกทีอะครับ
อยู่ที่การเลือกว่าจะเลือกลายแบบไหนตัวแม่นก็เจ้า
ใช่ใช่ครับ บุษบกบางทีก็ เป็นลูกค้าเป็นให้แบบมาครับผม
เจ้า เจ้านั่นก็คือ
เป็นงานละเอียดครับ
ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยคือช่างคนละคนมันก็เจ้าสมมติว่าช่างแกะสลักก็แกะสลัก
ใช่ครับ
ช่างลงสีก็ลงสี
ใช่ครับ
คัดก็คัด
แม่นแม่นครับ
อ๋อเจ้า สำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของโรงงานในการผลิตบุษบกนะคะตามขั้นตอนต่างๆเริ่มเป็นการประกอบจากชิ้นเล็กนะคะขึ้นมาเป็นชิ้นใหญ่เรื่อยๆนะคะนี่จะเป็นบรรยากาศของด้านในค่ะ
อันนี้เป็นของแป้นสางธรรมาสธรรมาส
อาจ อะไรนะ ธรรมาส
ครับ
สำหรับขั้นตอนตรงนี้นี่จะเป็นการลงสี มันก็จะคือต่อจากการที่คัดแล้ว
ครับใช่ครับ แม่นครับ
ค่ะคัดแล้วจะต้องเป็นการลงสีซึ่ง จะต้องลงเป็นสีแดงแบบนี้เลยมันก็จะ
ครับ ครับคือบ่จำเป็นต้องไปลงสีแดงเสมอไปแล้วแต่เพิ่นต้องการครับคือเลือกสีพื้นใกล้เคียงกับสีจริง
อ๋อ เจ้าเจ้า
หมายถึงว่าตัวนี้เพิ่นต้องการสีแดงก็ทำพื้นเป็นสีแดงนะครับ
เจ้า อ๋อเจ้าเจ้า
แล้วก็หลังจากนี้ทำสีอย่างคัดให้เรียบร้อย คือ คือมันเนียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็พ่นสีทับอีกทีหนึ่งครับ
พ่นสีแหมกำหนึ่ง
ครับ
เจ้าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนต่อไปเจ้า
ได้ครับผม ครับ
สำหรับตรงนี้จะเป็นขั้นตอนในการที่หลังจากลงสีน้ำมันตามที่ช่างบอกตะกี้เนาะเจ้า
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นคือการลงรักปิดทอง
ครับ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากที่ลงรักปิดทอง ครบทั้งหมดนี้แล้วก็คือจะเป็นการ
ครับ
ตกแต่งกระจกสีต่อไปแม่นก็เจ้า
ครับครับ
และถ้าหลังจากนั้นนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วยังเจ้าถ้าสมมติว่าติดกระจกสีเสร็จแล้ว
คือหลังจากปิดทองเสร็จนี่เราก็จะเคลือบเป็น กันทองนี่
จะมีเคลือบก่อนตัวอ๋อ
ครับมีเคลือบ
สำหรับตรงนี้จะเป็นตัวอย่างที่กำลังลงรักปิดทองมันก็เจ้า
ครับ
ซึ่งอันนี้คือเหมือนทองคำเปลวที่เราใช้
ครับ อันนี้คือทองคำเปลวแต่ไม่ใช่ทอง100%นะครับ
อันนี้ก็จะ เจ้า
ครับเป็นทองวิทยาศาสตร์นะครับ
คือมันจะเป็นแผ่นมาแผ่นเป็นแผ่นเล็กๆมา
เป็นแผ่นๆใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆมาแปะแปะแปะ
ครับ
สำหรับตรงนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างของชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะคะจะมีทั้งบุษบกมีทั้งธรรมาสน์นะคะอันนี้คือรอที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อหรือสั่งทำบุษบกก็สามารถติดต่อแจ้งรายละเอียดมายังร้านสล่า108ได้เลยค่ะ ซึ่งร้านสล่า108รับสั่งทำบุษบกตามขนาดและแบบตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ เมื่อจัดทำเสร็จแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงปลายทางทั่วประเทศเลยค่ะ สนใจสั่งทำหรือสั่งซื้อบุษบกติดต่อที่เบอร์โทรหรือไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏนี้เลยค่ะหรือเข้าชมสินค้าของร้านได้ที่ www.sala108.com ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างบุษบกแกะสลักสีทองประดับกระจกที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าเลยค่ะโดยบุษบกหลังนี้จะมีอยู่3ส่วนคือส่วนฐานส่วนลำตัวและส่วนยอด สามารถแยกส่วนออกจากกันเพื่อความสะดวกในการขนส่งและการติดตั้งค่ะ
งานบุษบกของสล่าร้อยแปดนอกจากจะเป็นแบบแกะสลักลายจากไม้สักแล้ว ทางร้านยังมีบุษบกแบบเดินเส้นค่ะ คือใช้การสร้างลวดลายจากการเดินเส้น เหมือนการเดินเส้นขันโตก แต่การเดินเส้นบุษบกจะเป็นลายที่ละเอียดและประณีตค่ะ นอกจากนั้นยังมีสินค้าที่ใช้วิธีการตกแต่งลายด้วยการเดินเส้น ประดับสีทองแบบอื่นๆอีกหลายรายการค่ะ
สำหรับการทำบุษบกนะคะ นอกจากจะมีวิธีการแกะสลักที่ได้เห็นไปแล้วนะคะ ก็ยังมีวิธีการเดินเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนตอนทำขันโตกเลยค่ะ อันนี้มีชื่อลายก็เจ้า
เจ้าลายไทยจ้ะ
เป็นลายไทยเลยมั้งลักษณะของลายไทยมันจะม้วนปลายๆแบบนี้เนาะ
จ้ะ
แต่นอกจากนี้มันมีลายอื่นแถมอยู่มากกว่าเจ้า
เจ้ามี
อันคือช่างต้องชำนาญมาก แล้วก็ต้องจำลายให้ได้ตัวเนาะ
เจ้าแม่
ว่าตรงเนี้ย
เจ้า
ตรงไหนต่อไปจะต้องเป็นลายไหน
ก่อนเลิกโรงเรียนมาก็ไปฝึกเนาะ
เจ้า
ฝึกกับ บ้านถวายอ่ะ
เจ้า
จ้ะ
อันนี้คือทำเสริมก็ว่าเหมือนทำเนี้ยทุกวันอยู่ละ
ทุกวันอยู่แล้ว
เจ้า หมายถึงแต่ก่อนแล้วมันก็
จะ
8 บาท
พูดถึงเมื่อก่อนแต่ก่อน8
เจ้า
บาท
กี่ปีแล้วเจ้า
เมื่ออายุเท่าไหร่อ่ะ โรงเรียนมาเนาะ
โอ
เลิกโรง้เรียนมาแล้วก็ไปฝึก
แล้วก็ฝึกทำเลยเนาะ
จ้ะ
ทั้งหมดนี่วันหนึ่งถึงก็เจ้า ก็ว่าเกิน
เกินนะจ๊ะ เกินอยู่
เพราะว่าดูไปโวยขนาดเลยเจ้า
งานเดินเส้นลายบุษบกใช้เส้นจากการผสมกันระหว่างปูนขาว สีน้ำมัน กำยาน แล้วนำมาทำเป็นเส้นผ่านเครื่องโยกอัดเส้น แล้วจึงนำมาติดเป็นลวดลายต่างๆที่บุษบก รวมถึงติดตกแต่งสินค้าลวดลายอื่นๆ เช่น โต๊ะหมู่บูชา ธรรมาสน์ เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างงานบุษบกแบบเดินลายเส้น ประดับกระจกปิดทอง ที่สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ รวมถึงสินค้าแบบเดินเส้นชนิดอื่นๆ ที่ลูกค้าสามารถสั่งทำหรือสั่งซื้อได้จากหน้าเว็บไซต์ www.sala108.com หรือติดต่อผ่าน LINE ID ตามนี้ค่ะ